สวัสดีค่ะพบกับช่องอ้อมแอมชาแนลอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ อ้อมจะมาทุกคนมาดูลูกวัวนะคะ ก็คือน้องจูนี่นะคะ ว่าตัวโตขนาดไหนแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมาดูกันเลย นี่เป็นไก่นะคะ ไก่ที่พ่อเลี้ยงไว้นะคะ เดี๋ยวจะไปดูน้องจูนี่กันดูสิพ่อใหญ่เฮ็ดอีหยัง
ที่บุญเหลือ
บุญเหลือบ่
เรียนซื้อไม้ให้บุญเหลือ
ไม่ใช่จูนี่แล้วบุญเหลือตอนนี้ก็คือตัวโตขึ้นแล้วนะคะคุณอ่ะป้าน
เนี่ยมัน บ่เหลือแล้ว
ผู้งามบ่ค่ะนี่ บุญเหลือนะคะ
น้ำบ่2 เดือนแล้ว
2 เดือนแล้วนะคะนี่คุณนะ ให้เก่าซ้ำหวะ
เก่า
ลูกสาวหลานสาวพ่อใหญ่ลิ้นนะคะ คุณนะ
เชิดหน้าลูกเชิดหน้า
เชิดเชิด
เชิดหน้าเชิดหน้า ออกกล้องแล้วเชิดหน้า
คุณนะ สวยไหมคะพี่น้อง
สวยบ่ 2 เดือน
เฮ็ดหนากุลุนกุลุนกุลุน กุลุนกุลุน <laughs> นี่ร้านน้อยพ่อใหญ่ลิ้นนะคะ
อันนี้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 เร็ว
คุณนะ
นี่ไงลูกมา
อ้อมก็บ่ค่อยได้มาอัพ รูปวัวให้เบิ่งนะคะ ช่วงนี้เพราะว่า
สวยบ่ 2 เดือน
เมื่อกี้นี้ ฝนตก เลยไม่ได้มาอัพสักทีนะคะ
สวยบ่เชิญนะลูกเชิญนะ
อัน นี้2 เดือนนะคะนี่
เชิญนะเชิญนะ เกิดวันที่3มื้อนี้วันที่เท่าไหร่แล้วนี่12 9 มื้อ2 เดือน กับ9 มื้อ
2 เดือน 9 วันนะคะ
สวยบ่ นี่สิเมตรหนึ่งเลยเมตรหนึ่งเลยนี่
เห็นนะ
ความสูงอ่ะ2 เดือนนะ อ้ยยอ้ยอ้ย
บุญรอด บุญรอดนี่ใกล้สิติดสัตว์อีกไปนี่
เมื่อวานนี่รู้สึกขึ้นนะ
บ่
แต่ว่ามันเป็นเม่นพอท่านไหนนั่นอีกรอบรุ่นก่อน
เอามันเป็นประจำเดือนพร้อมบ่
แม่น เนี่ย เป็นเมื่อวานนี่
อันนั้นพูน ธันวานี่ใกล้มันได้อยู่อ่ะนี่ นานคือเป็นตาดุแท้
มาพ่อใหญ่นั่นว่ะ บ่ไปเลยว่ะบัดนี้
<laughs> มันเตี้ยบ่นี่
ก็บ่ถืออาเตียเลย เพียงไงนะประมาณ140กว่าแล้ว แล้วยันพ่อใหญ่เด้อ มันเพียงปากพ่อใหญ่แล้ว เพียงปากนี่ก็ประมาณ140กว่าแล้ว
นี่นะคะ ธันวาของพ่อใหญ่ลินนะคะ
ดื้อ
ดื้อนะคะนี่ เบิ่งดู
ดื้อ
<laughs> บุญรอด <laughs> สิให้เก่าเด้อนะ พุ่นน่ะ บางยานี่ก็เกือบว่ามันสิเสียเส้น
อุดแล้ว
เบิ่งดูพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะ เบิ่งดูพี่น้องมากหลายนะคะนี่ ให้จับให้บายแล้วนะคะ ว่ามันสิบ่รอดนะคะถืกยาไป แปดเอ้ย4เข็มบ่ ค่อย
แปดเข็มหมดเลย
โอ้8เข็ม ถืกยาไป8เข็มค่อยคืนมานะคะ นี่ โอ้ย จนว่าเป็นอีหยังก็เป็นตัวจนได้สิว่าโสถิ่มนะคะ
โอ้ทิมเลยจนไว้ตั้งซื้อให้ไม่เลยบุญเหลือ
เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นบุญเหลือนะคะพ่อใหญ่ลิ้นเลี้ยงงัวนะคะ ยากทุกโตเลยนะคะนี่ <laughs> ลูกของไอ้บุญรอดนี่ยากสุดโตเลยนะคะ
เอาเชิดหน้าเชิดหน้า
ได้มาอีกก็สิยากอีกเด้อนะพ่อใหญ่
เอาเชิดหน้าเชิดหน้าเชิดหน้า เชิดหน้าแล้ว
ได้มาอีกก็สิยากอีกเด้อนะออมว่า <laughs> นี่นะคะ เบิ่งดูนี่
มันขึ้นนะ
2 เดือน
มือนี้มันอีก
ฮะ
มันสิเป็นสัตว์โดน
หงุดหงิดอีกแล้วบ่
บ่มัน
เริ่มอยากติดสัดแล้วบ่ปกติมันจักเดือนซั่น
แม่น
ปกติก็2เดือน3 เดือน
2 เดือนก็เริ่มแล้ว2 เดือนก็เริ่มเป็นแล้วมันต้อง มาเรียกด่างให้ลูกสมบอก
<laughs> มันบ่เข้าไปสบาย อีกนิดหน่อย
เอา ตัวใหญ่
ทรงสูงเนาะทรงสูงก็ธันวาแหม
สูง แม่นสูงกว่า
ธันวามันทรงเตี้ยๆแหม
มันเมตรหนึ่งแหละ2 เดือนน่ะ เบิ่งขาเบิ่งป้านขากำลังขึ้น หลังเป็นห้อง
ขาก็สิคือแม่เนาะนี่
ป้านขามันได้แล้ว
ขาบักใหญ่
ขอมัน อ่อนขอ มองซอยจุบ่นี่
หม่องแซ่บตัวหั่น
อ่านกินหลายพ่อใหญ่ อ่อนกินหลายพ่อใหญ่
พุ่นน่ะ
อ่อนกินหลายพ่อใหญ่
เบิ่งหน้าเบิ่งหน้าเพิ่นฟินเพิ่นมักให้เกา
อ่อนกินหลายพ่อใหญ่ อ่อนกินหลายพ่อใหญ่
ค่ะอ้อมก็จะขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามอ้อมแอมชาแนลด้วยนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน